สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วทักทายมาได้นะ มาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ก็นัดอยู่ก็บอกอยู่ว่าจะไลฟ์เนาะ แต่ก็แบบไม่แน่นอนเนี่ย ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนของบุ๋ม สวัสดีค่ะ พี่สมใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ใครเข้ามาแล้วทักทายมาได้ มาเมาท์มอยกัน พวกเรามาเมาท์มอยกัน ถึงความน่ารักของน้องๆ อิ่มบุญกันเลยทีเดียวเชียวเป็นไงทุกคน อิ่มบุญกันเลยไหม เนาะ งานบุญโคตรดีอะ งานบุญน่ารักมากแล้วงานบุญน่ะ มันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากด้วยสองครอบครัวมา ตอนแรกบุ๋มยังคิดว่าจะมีแค่น้องๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนแรกบุ๋มยังคิดว่าจะมีแค่นุกปายกับซอยตัน ซอยตันนี่ต้องมีแน่นอนสำหรับบุ๋มนะ แต่ไม่คิดว่าจะมีพ่อกับแม่มาด้วย ไม่คิดเลยเหนือความคาดหมาย ดีงามมาก เป็นอะไรที่แบบว่า อุ้ย ธนดลลูกแม่เบนจ้า ลูกชายปวดขาเมื่อยขา แม่เบนเรียกให้ไปนั่งบนโซฟาทั้งๆที่ลูกสาวตัวเองก็นั่งอยู่ตรงนั้น โอ้ย ไม่ได้ ลูกปวดขาเนาะลูกชายลูกรัก ลูกรักของแม่ น้องน่ารักไงน่ารักจริงๆ ไม่มีอะไรเล่าค่ะ ก็มี เรามาคุยกันที่น้องไปงานบุญเนี่ยแหละค่ะ พี่สมใจเรามาคุยกันเรื่องน้องทำบุญแล้ว คอน ที่ผ่านมาเนี่ยแหละบุ๋มไม่ได้มาไง เฮ้ยแล้วตอนที่ไอ้นี่ มายังทุกคนบุ๋มงงมากเลยอะ ทำไม เวลาบุ๋มไลฟ์เนี่ยมันต้องฟึบหายไป นี่บุ๋มต้องเข้าใหม่อีกรอบหนึ่ง ทุกครั้งที่ไลฟ์รอบแรกเนี่ยไม่เคยสำเร็จจ้ะต้องรอบสองเสียงชัดไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่สุเมธสวัสดีค่ะ เสียงชัดไหมคะ โอ้พวกเรานี่บาปนะ พระยังไม่เว้นอ่ะพวกเราอ่ะเอ้ยยังฟินกับพระอ่ะพระพูดอ่ะ ก็จุดเทียน สองคนมันงานอะไรล่ะเนาะโอ้ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็งานอะไรล่ะพระยังไม่เว้นนะพวกเราอ่ะฟินได้เฉยก็ไม่รู้ล่ะฉันจับหมดค่ะอะไรที่พูดถึงลูกฉันที่ชงเข้าทางฉันเนี่ย ฉันรับหมดฉันยิ้มตลอดแก้มแตกค่ะไม่รู้ล่ะ เนาะมันน่ารักอ่ะ พระบอก ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า พระอาจารย์ปอบอกตอนแรกก็ไม่ตอนแรกอะคุยปรึกษากับพี่แต้มว่าเอ๊ะจะให้ใครนี่ดีนะใจเย็นๆใจเย็นจะให้ใครเป็นจุดเทียนพระประธานดีนะเพราะว่ามันต้องเป็นเจ้าภาพไงนึกออกไหม แล้วทีนี้น้องทั้งสองคนน่ะมันก็เหมือนเจ้าภาพเหมือนกันไง แต่ปรากฏว่าโปรเจกต์นี้เป็นของน้องนุก ในใจก็แบบ อู้ ถ้าท่านพูดอย่างนี้ก็พร้อมกันไปเลยค่ะ จับมือกันได้ไหมล่ะ เหมือนตัดเค้กอะจับมือกันอย่างเงี้ยได้ไหมล่ะ มันจะได้เสมอภาพ มันจะได้แบบว่า เออ ใครเป็นเจ้าพงเจ้าภาพนึกออกไหม เจ้าภาพร่วมอะ เราก็อย่าไปคิดอย่างอื่นสิ ไม่ได้คิดอย่างอื่นนะจ๊ะ กลัวคนก็แย่งพูดค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวคนก็แย่งพูด ห้ามหายใจเลยทีเดียวเชียว ห้ามหายใจ พูดน้ำไหลไฟดับ ก็คือแบบอย่าไปคิดอย่างอื่นเนาะ เราจะไม่คิดหรอกให้จับมือด้วยกันไปเลย ให้จับมือด้วยกันแล้วก็แบบจุดเทียนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ พวกเราก็ไม่ติดนะ พวกเราก็ไม่ได้อะไรหรอก เจ้าภาพไง เจ้าภาพทั้งสองคนเนาะ บุ๋มเห็นตรงนี้คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเนาะ ถวายร่วมกันแล้วยกเหนือหัวอะ ยกขึ้นแบบ โอ้ แล้วถวายสาธุอะ นึกออกปะ เราก็สาธุอยู่ตลอดเวลา <chuckles> พวกเราก็ได้แค่สาธุ สาธุไง แล้วน้องยกอะไรถวายพร้อมกันเนาะ สายมโนมันมาไงทีเนี้ย มันมา แล้วตอนที่น้องจะไปแจกของอะ ที่เดินต่อหลังกันไปอะ ธนดลจับหลังไปๆอะ แล้วมันละมุนมากทุกคน มันน่ารักมาก มันน่ารักจริงๆ แล้วความน่ารักของน้องคือ ตอนที่จะเดินออกไปถ่ายรูปเนาะ ความน่ารักของนุกอะ น้องหยิบรองเท้าให้แม่อะ ทุกคนน่ารักมาก มันเป็นอะไรที่แบบว่า เอ้ย เด็กผู้ชายอะมันยากมากนะที่จะมีโมเมนต์แบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเนาะ เสียงในหัวดังเหมือนกันค่ะบู มันดังตั้งนานแล้ว มันดังตั้งนานแล้วค่ะ เสียงในหัวนี่มันแบบ จะออกมาทุกที แต่มันก็มีออกมาบ้าง ถ้าอะไรที่มันออกมาแบบไอ้นี่เยอะเกินไป อันนี้มันคือเสียงในหัวนะทุกคน มันอย่าอะไรเลยนะ อย่าว่าบุ๋มนะ มันคือเสียงในหัวบุ๋ม มันคือเสียงในหัวบุ๋มก็อย่าว่ากันเด้อ อย่าว่ากัน แล้วธนดลนางไม่กล้าขึ้นไปดูเมรุ นางไม่กล้าขึ้นไปดูเมรุนางกลัว เออนางกลัวเอ็นดูขี้กลัว นางขี้กลัว เห็นไหมตอนแรกสวัสดีค่ะพี่อัญชลีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนแรกนะ เห็นไหมตอนน้องเดินเข้าไปนั่งโซฟาตอนแรก ปายแล้วก็แม่เบนนั่งริม พอครอบครัวสิริแววมาค่ะครอบครัวสิริแววมา ทำไงรู้ไหมพ่อสมจิตนั่งกลางนั่งขั้นค่ะ นั่งขั้นตรงกลางธนดลแม่ต้น บุ๋มไม่แน่ใจว่าน้าเต๋า ไม่ได้นั่งข้างๆสิน้าเต๋าน่าจะนั่งข้างหลังไหมเออ พอ ลุกไปถวายอะไรเสร็จสรรพปุ๊บพ่อสมจิตย้ายที่พ่อสมจิตแบบว่า พ่อสมจิตรู้ไง พ่อสมจิตเป็นงาน พ่อสมจิตรู้งานพ่อสมจิตย้ายค่ะพ่อสมจิตไปนั่งแทนที่ธนดลให้ธนดลมานั่งแทนที่พ่อสมจิตด้วยความที่คุยกันข้ามไปข้ามมานึกออกปะ เออ พ่อนั่งอยู่ตรงกลางตอนแรกพ่อนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างนกปายนางก็คุยข้ามกันไปอีกคนนึงก็ปายอยู่นั่นแหละเรียกนู่นนี่นั่น นั่งขั้นกลางพ่อก็แบบอ๋อน้านั่งข้างหลังใช่ไหมคะเออบุ๋มไม่เห็นนะอันนี้ บุ๋มเห็นแต่แม่ต้น เออ นั่นแหละพ่อสมจิตเป็นงาน พอลูกไปถวายปุ๊บพอลูกกลับมานั่งโซฟานั่งคู่กันเฉยเนี่ยมันต้องแบบนี้ไงพ่อสมจิตเป็นงานมากทุกคน พ่อสมจิตรู้งานคือ feel แบบ พวกมึงก็คุยข้ามกูอยู่เนี่ยแหละนะอะ feel นั้นนะเออ ขออนุญาตพูดคำหยาบค่ะเออก็คุยข้ามไปข้ามมาพ่อนั่งอยู่ตรงกลางอะ ธนดลน่ะก็เรียกไปถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ย พ่อก็เลยแบบ ไม่เอาแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันย้ายที่ดีกว่ามานั่งที่ของเธอเลยตอนแรกก็ทำเป็นแบบว่าอะไรนะ ตอนแรกก็ทำเป็นแบบว่า นั่งคนละมุมหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย feel แบบสักพักก็ขยับเข้ามาขยับเข้ามานั่งชิดกันเฉย โซฟาเล็กไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ เกินไป อืม อันนี้ต้องขอบคุณอ๋อมแอมนะที่ลงให้พวกเราดูแล้วบุ๋มไม่คิดว่าธนดลจะพูดไงตอนแรกบุ๋มก็นึกว่าหูบุ๋ม ไม่ดีหรือเปล่า ฉันชงเยอะไปหรือเปล่าฉันแบบว่าโยงเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ฟังดีๆสิ แล้วก็มีคนมา เม้นในคลิปว่า บุ๋มฟังดีๆนะฟังดีๆนะเนี่ย น้องพูดอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ ก็เลยแบบ เฮ้ย ไม่คิดว่านางจะพูด แต่บุ๋มชอบอีกอย่างหนึ่งคือ กูตีมึงเด้อ ชอบมาก มัน feel บรรยากาศเก่าๆอ่ะ นึกออกไหม แล้วความมาตรฐานของปายปายโอดิโอคือเค้กค่ะ ของตัวเองปอนเล็กเนาะ ผู้บ่าวกับผู้สาวเขาปอนเล็ก พอซอยตันมาออฟโดนตลอด บักออฟ มึงมาบัฟพวกกู อะไรก็เค้กที่ซื้อมาก็ของนุกปาย พอบอกให้บักนุกถือก้อนใหญ่ มึงมาถือ พวกมึงมาถือก้อนเล็กซอยตันน่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ไปบอกเจ้าภาพเขาว่าก้อนใหญ่ของนุกปายซื้อมาด้วยกัน ก็เกินไปอยู่เด้อ มาตรฐานของปายปายโอดิโอจ้ะอันนี้ มาตรฐานมาก คือเอออไปด้วยกันหมด ปายพูดอะไร นุกตามค่ะ นุกพูดอะไรปายตามค่ะ ซอยตันโดนตลอด จริงพี่อัญชลี ก็ปายก็พูดไง ผู้สาวใช่ไหมก็พูดเรียกผู้สาว ผู้สาวซื้อให้ผู้สาวซื้ออะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกบุ๋มนึกว่า พี่สาว เราก็ได้ยินว่าเป็นผู้สาวนั่นแหละ แต่แบบ เอาดีๆเอาดีๆฟังดีๆซิอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวแบบเขาว่าเราไงนึกออกไหมเขาว่าเราชงเกินไง กลัวกลัวเป็นแบบนั้น อันนี้ด้วยความได้ยินนะ คนอื่นเขาอาจจะได้ยินเป็นพี่สาวหรือเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ด้วยเราเนาะเราอาจจะหูมาหูไม่ดี